ช่วงรักเลือกได้
ไอ ดี อี Center by ยู ที ซี ซี ได้เปิดสอนวิชาการประกอบการที่ขับเคลื่อนโดยนวัตกรรมครั้งแรกในประเทศไทย โดยได้นำหลักสูตรมาจากสถาบันชั้นนำอย่าง เอ็ม ไอ ที เพื่อสร้างแนวคิดและเรียนรู้กระบวนการ ยี่สิบสี่ ขั้นตอนของการสร้างธุรกิจ มุ่งเน้นการเรียนการสอนในภาคปฏิบัติให้นักศึกษาได้มีการลงมือทำจริง เพื่อสร้างผู้ประกอบการมืออาชีพครับ
ถ้าหากเราจำเป็นต้องบอกเลิก บอกยังไงไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งจุกเนาะ ระหว่างอยากโฟกัสเรื่องเรียน หรือบอกไปว่าขอลดสถานะ
ในมุมมองของหนู มีตัวเลือกแค่สองตัว แบบไหนที่รักษาน้ำใจมากกว่ากัน
บอกว่าโฟกัสเรื่องเรียนน่าจะดีกว่า
อืมมันดูมีเหตุมีผลมากกว่า
ใช่ค่ะ
พี่ขอเล่นละครหน่อยไหมพี่อยากรู้มันจะออกมาในทรงไหน
ใช้ความรู้สึกส่วนตัวเราแบบหลับตาและจินตนาการดูว่าในเวไหนเนี่ยที่แม็กรู้สึกว่าเฮ้ย หลังจากที่บวกลบคูณหารแล้ว จุกน้อยที่สุดโอเคนะเอาตามความรู้สึกของแม็ก
Action
แม็ก
ว่าไง
รักรัก
อ่า
in love อยู่ in love แม็ก
รักแม็กรักไม่ใช่ฮะไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนชวนไปเตะบอล ฮะ ขาที่รักเออโอเคนะ
ว่าไงจ้าที่รัก
Action
แม็ก
ว่าไงที่รัก
เราว่าตอนนี้เราเลิกกันดีกว่า เราอยากโฟกัสเรื่องการเรียนมากกว่า
ทำไมอ่ะ
เราอยากเรียนมากกว่าเรียนจบแล้วค่อยว่ากันอะไรแบบนี้
เรารักไปเรียนไปไม่ได้เหรอ
เราอยากเรียนให้จบก่อนอะ
ไม่ได้เหรอ
อะไร เราอยากเรียนให้จบก่อนแล้วเรื่องความรักค่อยมาพูดกันดีกว่า
โอเคเราจะรอนะ
โอเคโอเค อันนี้คือแบบลดสถานะลดสถานะ Action
แม็ก
ว่าไงครับที่รัก
เราว่าเราลดสถานะเหลือแค่เพื่อนกันดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เราว่าเป็นเพื่อนกันอะคบกันได้นานกว่ากันเป็นแฟนกัน
ไม่อยากจะเลิกเหรอครับ
เราเราว่าเป็นเพื่อนกันดีกว่า เพราะว่าในอนาคตถ้าเป็นแฟนกันอาจจะต้องเลิกกัน แต่ว่าถ้าเหลือแค่เพื่อนอาจจะคบกันได้นานกว่า
แล้วเรายังมีโอกาสกลับมาคบกันอีกไหมอะ
คบกันแบบเพื่อนไง
แบบแฟน
แบบเพื่อน
น้องแตงโมคะทุกวันนี้เคยมีแฟนยังคะ
ยังไม่มีค่ะ
เคยโดนปฏิเสธรักไหม
เคยค่ะ
มันรู้สึกยังไงบ้าง
จุกค่ะ เพราะว่าเขาไม่ให้เหตุผลจริงๆ
ตอนนั้นเขาบอกเลิกยังไง
เขาบอกว่าแม่เขาเห็นรูปหนูในกระเป๋า เขาก็เลยให้เลิก
อ๋อ
แต่จริงๆเราไม่ใช่
อ๋อ อ๋อเขาโกหกหนู
ใช่
เอาล่ะ story แรกก็คือบอกเลิกเพราะว่าโฟกัสเรื่องเรียน Action
โม
หืม
เราว่าเรายังไม่พร้อมมีแฟนอะเราอยาก
ทำไมอ่ะ
เราอยากโฟกัสเรื่องเรียนก่อน
เรียนไปรักไปไม่ได้เลยเหรอ
เรารู้สึกว่ามันหนักกว่าเรื่องเรียนอะ
มันหนักตรงไหนอ่ะ
รู้สึกว่าเราต้องให้เวลาเรียนมากกว่าเธอ
นี่ร้องจริงเลยเหรอ
อย่าอินกับบทเกินไป
โอ้โห action อินเลยค่ะ
โอ้แต่มันรู้สึกไหมเรารู้สึกไหมโอ้นี่น้ำตาคลอเลยนะน้ำตาโอ
อ๋อ เจ็บเลยเจ็บเลยแถ้วหน้ารู้สึกเจ็บไปด้วยเลยนะคะ
เป็นคน แสดงว่าเป็นคนที่เซนซิทีฟคำพูดมันจุกเพราะคำว่าสำคัญกว่าเธอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเวสองรถสารภาพโอเคนะหนูเมื่อกี้ดีแล้วโอเคดีแล้วคิวเดิมนะ Action
โม
หืม
เราว่าเราเป็นเพื่อนกันก่อนได้ไหมอะ
ทำไมอ่ะ
เรารู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันอะไม่ต้องเลิกนะ
แต่มันมันมีเหตุผลอะไรมากกว่านั้นไหมอ่ะ
เรารู้สึกว่าเธอไม่เหมือนเดิมอะ
ตรงไหนอ่ะเราก็ทำทุกอย่างเพื่อเธอมาตลอดนะทำไมทำไมต้องด้วยอ่ะ
ใครมาจับไปเซ็นสัญญาโอ้โหเล่นดีเล่นดีมากเล่นดีมากเล่นดีมากในเวนี้เมื่อกี้พี่รู้สึกว่าหนูแบบว่าคุมเกมมากกว่าเลยนะเป็นเพราะอะไรโมคือช่วยวิเคราะห์พี่หน่อยว่าสองแบบนี้ทำไมอย่างแรกมันแบบมันกระแทกใจเรามากกว่า
ใช่ค่ะ หนูรู้สึกว่าอย่างแรกมันเหมือนเขาอาจจะมีเหตุผลอื่นมากกว่า มากกว่าเรื่องเรียนแต่แบบว่าพอถ้าสมมติว่าขอลดสถานะมันแบบว่ายังมีเหตุผลที่มากกว่าเรื่องเรียนที่เขาสามารถบอกเราได้
อ๋อ
ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ พี่อยากจะถามน้องๆดูว่าในสองแบบการเลิกนี้แบบไหนจุกน้อยกว่ากัน
มาฟังไอเดียรักของน้องๆกันบ้างนะครับ ว่าบอกเลิกยังไง ไม่ให้จุก สี่สิบห้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ขอบอกเลิกด้วยเหตุผลที่ว่าอยากโฟกัสเรื่องเรียน ส่วนอีก ห้าสิบสี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ขอบอกเลิกด้วยการขอลดสถานะ Love Tutor จะมีวิธีบอกเลิกยังไงดีครับ
ทั้งสองคำถามเนี่ยจริงๆมันก็แยกได้ แต่เนี่ยเบื้องหลังทั้งสองคำถามนั้น สิ่งที่น้องจุกน้อง hurt น้องไม่สบายใจน้องโกรธ เพราะน้องมีความรู้สึกเหมือนน้องโดนหลอกลวง ใช่ไหมครับ สมมุติเราตัดคำว่าหลอกลวงออกไปนะ ว่าตรงไปตรงมานะ ตัดเขาเรียกว่าอคติออก ว่าคนที่อยากจะไปโฟกัสการเรียนเขาก็อยากโฟกัสการเรียนจริงๆ โอเคนะ ใครคนหนึ่งก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะเป็นคนรักขอลดเป็นเพื่อนกันก่อนอนาคตอาจจะเป็นคนรักก็ได้ น้องว่าอันที่บอกว่าจะไปโฟกัสการเรียนใครว่าจุกมากกว่ายกมือสิครับ ไม่จุกแล้ว ใครว่า เป็นเพื่อนกันเถอะ เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่ใครจุกครับ ไม่จุกแล้วมีจุกแล้วคนเดียวไม่เป็นไรยกได้ลูกไม่มีปัญหาแปลว่ามันเหลือน้อยแล้วพี่ภูมิเห็นไหม
ครับ
ความรักเนี่ยบางครั้งบางครามันต้องมีสิ่งที่เรียกว่าวุฒิภาวะ มันต้องบางครั้งบางครามีภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า maturity คือความที่เราผ่านโลกมาเยอะแล้วเรามองเห็นเยอะใช่ไหมครับเมื่อเกิดปัญหาไม่ว่าเรื่องใดหรือเรื่องความรักแล้วเราสนิทคุณพ่อก็พูดกับคุณพ่อเราสนิทคุณแม่ก็พูดกับคุณแม่ เรื่องต่างๆที่เพื่อนเขาบอกเรามาหรือบอกเลิกบอกรักบอกอะไรรับไว้ก่อน รับไว้เฉยๆอย่าเพิ่งตีโพยตีพายนิ่งไว้ก่อนคนนิ่งก่อนชนะทั้งนั้นแล้วทำไงกลับไปปรึกษาคนที่เราคิดไว้ใจได้ดีไหมครับ ดีไหมครับ ดีนะครับนะ นี่ก็คือคำตอบสุดท้ายว่าทั้งสองอย่างนั้นถ้าไม่คิดว่าโดนหลอกลวงไม่จุก แต่ถ้าเกิดคิดว่าโดนหลอกลวงจุกทั้งสอง แต่ถ้าพอบอกว่านะครับเอาแบบ ฟันธงเลยถ้าถามผมนะผมมองนะว่าเวลาเขาบอกเขาจะไปโฟกัสการเรียนมันจะหลอกหรือไม่หลอก ก็รักษาหน้าเราไว้ใช่ไหมครับหรือเรื่องที่สอง ถ้าบอกว่าขอเป็นเพื่อน อย่างน้อยเขาก็ไม่บอกว่าเราไม่ต้องคบกันอีกแล้วหน้าท่านนี้ไม่ต้องมองกันโอ้ผมว่ามันแย่กว่ากันเยอะเลยเนาะ นะครับก็ยังเป็นเพื่อนกันแล้วก็ฝากน้องๆไว้เลยใครที่โดนลดสถานะเป็นเพื่อน อย่าท้อแท้ อย่าหมดหวังในชีวิต นั่นไม่ใช่จุดสุดท้ายของชีวิต เรียนหนังสือต่อไปทำตัวให้มีคุณค่ามากขึ้นหลังจากนั้นไอ้คนที่บอกขอลดสถานะเป็นเพื่อนอาจจะมาขอร้องให้เราขึ้นก็ได้และตอนนั้นเล่นตัวเรียกค่าตัวเพิ่มขึ้นไปนะจ๊ะการบอกเรื่องรักเรื่องเดียวไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตที่เราเห็นฆ่ากันตายนั้นเป็นพวกที่เขาไม่ได้ใช้ปัญญา คนที่ใช้ปัญญาจะไม่เป็นแบบนั้นเพราะหมดรักหนึ่งมีอีกรักหนึ่งได้ไหมลูก ได้จำไหมครับการ ต่อรอง negotiation ศิลปะการต่อรองนั้นคนที่จะทำการค้าทุกคนต้องมีใช่ไหมครับ จะไปโกรธคนที่เขาตัดรอนไม่ได้เราก็ต้องวิ่งไปใหม่ขายของใหม่ใช่ไหมครับ หากลวิธีใหม่ไปขายใช่ไหมครับ ก็ลองนึกสิเราจะเอาแฟนคนนี้ให้ได้เนี่ยรอบนี้ไม่เอาไม่ได้ด้วยเล่ห์ฉันก็เอาด้วยกล แต่ต้องมีจริยธรรม คุณธรรมแค่นั้นเองเปลี่ยนวิธีการได้และที่สำคัญที่สุดก็คือตะกี้ที่น้องมองมองเห็นอะไรไหม ความสงบใช่ไหมสยบความเคลื่อนไหวความอ่อนหวานสามารถทำให้คนที่รุนแรงมาไม่กล้าจะรุนแรงต่อใช่ไหมครับ เวลาเกิดปัญหาอะไรอย่าใช้ความดุร้ายความรุนแรงไปต่อสู้ใช้ความอ่อนหวานความนุ่มนวลแล้วก็จะเกิดปัญญาชนะทุกทีเชื่อผมนะครับ
รักคืออะไร